สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ ค่ะพบกับครูกบเช่นเคยนะคะในห้องเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ ในวันนี้เราจะยังอยู่ในเรื่องของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ ค่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาร้องเพลงและเต้นไปพร้อมกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ พร้อมไหมคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้ว มาเต้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ
ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด
ไม่หวานไม่มัน
เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟน
อย่าประมาท
มันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย
สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ
ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด
ไม่หวานไม่มัน
เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟ
อย่าประมาท
น มันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย
สุขบัญญัติสิบประการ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 
ค่ะเด็กๆ จากเนื้อเพลงที่เด็กๆได้เต้นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าในแต่ละท่อนของเนื้อเพลงซึ่งมีทั้งหมดหกท่อน หรือหกบรรทัดนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าในแต่ละท่อนนั้นจะมีสุขบัญญัติข้อไหนบ้าง ค่ะในเนื้อร้องท่อนที่หนึ่งนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นสุขบัญญัติข้อไหน ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกลองช่วยกันคิดสิคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นสุขบัญญัติข้อที่หนึ่งนะคะ คือดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ ค่ะ ในสุขบัญญัติข้อที่หนึ่ง ดูแลร่างกายและของใช้ให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ ก็อย่างเช่น หนึ่ง เด็กๆต้องอาบน้ำนะคะ อย่างน้อยวันละสองครั้งคือตอนเช้ากับตอน เย็นนั่นเองค่ะ สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง หรือถ้าเด็กๆคนไหนที่ชอบเล่นและมีเหงื่อออกเยอะๆนะคะ ก็ควรจะสระทุกวันเพื่อความสะอาด เพราะถ้าเด็กๆไม่สระผมนะคะ เหงื่อของนักเรียนเนี่ยมันก็จะสะสมอยู่ที่หนังศีรษะ ถ้าเด็กผู้หญิงก็อาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของเหานะคะ เด็กผู้ชายก็เป็นเหาได้นะคะ เด็กๆต้องรักษาความสะอาดผมของเราด้วยนะคะ และ ตัดเล็บให้สั้น และสุดท้ายก็คือให้เด็กๆสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะคะ เหมาะสมกับฤดูกาล ค่ะ นี่คือสุขบัญญัติข้อที่หนึ่งค่ะ ค่ะ และในเนื้อร้องบรรทัดที่สองนะคะ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน ค่ะ ในบรรทัดนี้ เด็กๆช่วยกันคิดสิคะว่ามีสุขบัญญัติข้อไหนบ้าง แสดงว่ามันต้องมีมากกว่าหนึ่งข้อใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ก็จะมีสุขบัญญัติข้อที่สองนะคะ คือแปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะ ทุกวันนะคะ อย่างน้อย วันละ สองครั้งคือตอนเช้าและก่อนนอนค่ะ ค่ะ และข้อที่สาม ล้างมือให้สะอาดอยู่เสมออย่างถูกวิธี และหลังขับถ่ายนะคะ และข้อที่ สี่ คือ เลือกรับประทานอาหารที่สุกสะอาดถูกหลักอนามัย และปรุงสุกใหม่ๆนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดและอาหารที่มีสีฉูดฉาดค่ะ ค่ะ และในเนื้อร้องในบรรทัดที่สามนะคะ เหล้า อ่า เหล้าเบียร์ของเมา ไม่เอาไม่เข้าที บุหรี่ก็โนลูกเดียว ค่ะ ในเนื้อร้องท่อนนี้เด็กๆคิดว่าเป็นสุขบัญญัติข้อไหนคะ ช่วยกันคิดหน่อยค่ะ
Three, two, one.
เก่งมากค่ะเด็กๆ สุขบัญญัติข้อที่ห้านะคะ หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดและสารเสพติดทุกประเภทค่ะ สิ่งเสพติดก็อย่างเช่น ที่เด็กๆเห็น ทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นเหล้าเบียร์บุหรี่เป็นต้นนะคะ ค่ะและในเนื้อร้องท่อนที่สี่นะคะอีกการพนันขันต่อ หลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียว ให้กับแฟนอย่าประมาท ค่ะ ในเนื้อร้องท่อนนี้ เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะว่าเกี่ยวกับสุขบัญญัติข้อไหนบ้างคะ ลองคิดดูกันอีกทีสิคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ สุขบัญญัติข้อที่หกนะคะสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะคะ ทำง่ายๆนะคะโดยการที่ เราทำกิจกรรมร่วมกันนะคะอย่างเช่นกินข้าวร่วมกันดูโทรทัศน์ร่วมกันปลูกต้นไม้ร่วมกันช่วยกันทำงานบ้านและสมาชิกในครอบครัวทุกคนรู้จักหน้าที่ของตัวเองค่ะ ค่ะ และ อีกข้อหนึ่ง ข้ออะไรนะ ข้อที่เจ็ดนะคะข้อที่เจ็ดก็คือ การไม่ประมาทนะคะ ป้องกันอันตรายด้วยป้องกันอุบัติเหตุด้วย ความไม่ประมาทนั่นเองค่ะ เพราะเมื่ออาอย่างเช่นเวลาเราเดินทางเราต้องปฏิบัติตามกฎ มีกฎอะไรนะเด็กๆพอจะนึกออกไหมคะ ใช่แล้วค่ะกฎจราจรนั่นเองไงคะ ค่ะถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎจราจรโดยไม่ประมาทแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุได้น้อยลงมากๆเลยนะคะ ค่ะมาถึงบรรทัดที่ห้าแล้วนะคะ หมั่นออกกำลังกาย up and down จิตร่าเริงแจ่มใสน่ารักน่าชมเย่เย่ ค่ะในท่อนนี้นั้นเป็นสุขบัญญัติข้อ ข้ออะไรบ้างคะ ค่ะข้อที่แปดนะคะคือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและ ตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ การออกกำลังกายนะคะ แค่เด็กๆเดินหรือวิ่ง เป็นประจำนะคะก็ถือเป็นการออกกำลังกายแล้วค่ะ และอีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่เก้านะคะ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอค่ะถ้าเรามีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสนะคะเราก็จะมีความสุขค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึง บรรทัดสุดท้ายนะคะ คือหนึ่งแรงช่วยสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย ค่ะเด็กๆหรือสุขบัญญัติข้อไหนคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่สิบนั่นเองนะคะ ข้อที่สิบของสุขบัญญัตินะคะก็คือ มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคมค่ะ ในข้อนี้นั้นก็ทำได้ไม่ยากค่ะ เพียงแค่เด็กๆรู้จักช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟเมื่อไม่ใช้ก็ปิดน้ำปิดไฟนั่นเองนะคะ ค่ะ หรือเมื่อเด็กๆไปในสถานที่สาธารณะ อย่างเช่น วัด หรือโรงเรียนก็เป็นสถานที่ส่วนรวมเหมือนกันใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นขยะอยู่ที่พื้น เด็กๆก็ช่วยกันเก็บนำไปทิ้งที่ถังขยะ แค่นี้ก็เป็นการช่วยกันรักษาความสะอาดของส่วนรวมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการ เด็กๆพอจะจำได้กันบ้างไหมนะ ค่ะ และงานในวันนี้นะคะ ครูกบให้เด็กๆเขียนวิธีปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติมา ห้าข้อค่ะ อย่างเช่น อาบน้ำอย่างน้อยวันละ สองครั้งเป็นต้นนะคะ เด็กๆทำลงในสมุดที่คุณครูแจกไปนะคะ เขียนชื่อวิชา เขียนวันที่ และเขียนคำตอบมาให้คุณครู อย่าลืมเขียน ชื่อ นามสกุล ชั้นและเลขที่ด้วยนะคะ ส่งมาใต้โพสต์นี้หรือในไลน์กลุ่มห้องก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย